What's in my bag น้องน้องเน่าอยู่พอตัวเหมือนกันเนี่ยแหละค่ะคนเป็นโรคภูมิแพ้มันก็จะอะไรประมาณนี้แหละค่ะชีวิตมันก็จะลำบากนิดนึงนะคะฉันเป็นคนพกลิปเยอะมากดูสิไม่ใช่แค่ลิปด้วย สวัสดีค่ะ Hi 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 อยู่กับมดเหมือนเดิมนะคะในช่อง Mod Napapat นะคะวันนี้ค่ะมดนะคะจะมาทำ What's in my bag เย้ เรานะคะจะมาเปิดกระเป๋านะคะว่าปกติเนี่ยกระเป๋าที่เราแบบ grab and go ก็คือเป็นใบที่แบบใช้ประจำประจำก็คือหยิบใช้ได้กับแบบทุกลุคทุกเสื้อผ้านะคะก็จะเป็นใบนี้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาดูนะคะว่าของข้างในเนี่ยเราพกอะไรบ้างนะคะซึ่งเดี๋ยวเราต้องบอกก่อนเลยนะว่ากระเป๋าใบนี้เนี่ยก็คือเป็นกระเป๋าของแบรนด์ใน IG นะคะชื่อว่า The July Maker นั่นเองนะคะซึ่งทางแบรนด์เนี่ยคือส่งมาให้เราแหละอันนี้ก็คือส่งมาให้เรานะคะเรารู้สึกว่าเราอ่ะค่อนข้างชอบใบนี้มากๆเพราะว่าหนึ่งคือมันเป็นใบที่แบบกระทัดรัดถือแล้วไม่ได้รู้สึกหนักอะไรอย่างเงี้ยจะถือเป็นแบบนี้ก็ได้หรือว่าแบบจะสะพายไหล่ก็ได้อย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าใบนี้เนี่ยก็คือแบบได้หมดแล้วคือจะบอกว่าทรงนี้เนี่ยทางแบรนด์อ่ะเขามีหลายสีนะแต่ส่วนตัวที่เราเลือกสีขาวอ่ะเพราะเรารู้สึกว่าสามารถแต่งได้กับทุกลุคคือเรียกได้ว่าใบเดียวก็คือจบอ่ะเดี๋ยวเราไปดูของข้างในกันดีกว่านะคะว่าข้างในกระเป๋าของเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะคือเอาจริงเราก็เป็นคนพกของเยอะเหมือนกันนะสมัยก่อนเราจะชอบแบบเป็นกระเป๋าใบใหญ่ใช่ปะแต่พอมาเดี๋ยวนี้เราเริ่มรู้สึกว่าเราชอบแบบใบเล็กๆแบบไม่ต้องหนักมือมากแบบไม่ต้องปวดไหล่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราจะมีกระเป๋าอีกใบหนึ่งที่เป็นแบบใบใหญ่แบบแยกออกไปอีกทีเวลาอยู่บนรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าใบใหญ่ของเราอีกใบนึงเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะเดี๋ยวเราจะได้ไปเปิดอีกใบหนึ่งให้ดูนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูใบนี้กันก่อนเลยดีกว่านะคะเปิดมาเลยเอาอย่างแรกก่อนเลยแล้วกันอย่างแรกของเราเลยก็คือโทรศัพท์มือถือนี่คือแบบเป็นอะไรที่แบบจำเป็นสำหรับเรามากคือเราแบบเวลาแบบไปไหนอะไรเงี้ยหรือว่าแบบต้องทำงานอะไรเงี้ยเอาไว้คุยงานหรือว่าอัปเดตโซเชียลมีเดียต่างๆอะไรเงี้ยก็คือก็ต้องมีอะเนาะโทรศัพท์อะใครจะไม่มีวะเอาจริงๆโดยโทรศัพท์ของเรานะคะเรายังคงเป็นน้อง iphone 10 อยู่เรายังไม่ได้ขยับไปไหนเลยแต่คิดว่าเร็วๆนี้อาจจะขยับแล้วก็เคสที่เราใช้นะคะจริงๆเนี่ยมันเป็นเคส Care Bear นะคะ Care Bear แล้วก็เป็นแบบ Griptok ตรงนี้ นะคะจับได้ง่ายๆเราได้จากร้านใน IG นะคะชื่อว่าร้าน Kitty Land Shop นะคะก็ถ้าเกิดใครชอบ Griptok ใครชอบเคสน่ารักน่ารักนะคะก็ไปที่ดูที่ร้านนี้ได้นะคะอย่างที่2นะคะอย่างที่2แมสเดี๋ยวทุกคนจะงงว่าทำไมเราถึงพกแมสอีกอันนึงไว้ในกระเป๋าเราเผื่อว่าถ้าเราแบบแมสมันจะเลอะนู่นเลอะนี่ใช่ไหมคะเราก็รู้สึกว่าอย่างน้อยอ่ะเรามีแบบสำรองแบบที่เป็นสะอาดสะอาดนะไว้ในกระเป๋าเผื่อที่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนอ่ะอันนี้เนี่ยเป็นกระเป๋าตังค์ของเราค่ะคือน้องน้องเน่าอยู่พอตัวเหมือนกันอันนี้เนี่ยเป็นของ MCM นะคะซึ่งเราใช้มาหลายปีแบบหลายปี มากๆ น่าจะมี 5 ปี up อะเรายังไม่ได้เปลี่ยนกระเป๋าตังค์เลย เรารู้สึกว่าเราเป็นคนชอบใช้กระเป๋าตังค์ใบเล็ก แล้วเราเป็นคนหนึ่งที่ไม่เก็บเหรียญ ใช่ค่ะดิฉันเป็นคนที่เวลาได้ตังค์ทอนอะไรมาเหรียญฉันไม่เก็บ ไม่ใช่ว่าแบบทิ้งเหรียญนะ ก็อาจจะแบบเอาเหรียญไว้ในกระเป๋าแบบใส่ในนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอถึงบ้านอะก็อาจจะเอาเหรียญพวกนั้นอะไปใส่ในกระเป๋าที่แบบเฉพาะเก็บเหรียญโดยเฉพาะ กระเป๋าตังค์ก็ไม่มีอะไรมาก ตังค์แบบมีอยู่แค่20 บาท ก็คือก็จะเป็นแบบใส่บัตรนะคะ มีบัตรต่างๆนะคะ เราไม่ค่อยพกอะไรเยอะในกระเป๋าตังค์อะเพราะส่วนใหญ่เวลาเราช้อปปิ้งเนี่ยเราจะเป็นแบบออนไลน์เนาะอย่างเนี้ยก็แบบ
Shopee Lazada Sephora ออนไลน์ใดๆก็คือ
ออนไลน์หมดแล้วแม่ ต่อไป อันนี้ก็คือ airpod นั่นเองค่ะ airpod อันนี้เนี่ยก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ ว่าเราก็ใส่เคสเอาไว้นะคะ ก็จากร้าน Kiddy Land Shop เหมือนกันนะคะ มันมีอย่างเงี้ยมันน่ารักอะเห็นปะก็อย่างที่รู้กัน airpod เอาไว้แบบฟังเพลงหรือว่าเวลาที่แบบเราคุยโทรศัพท์อะไรเงี้ยแล้วเราแบบขี้เกียจถือมือถืออะไรเงี้ยก็ airpod ไปแบบสะดวกจบมาถึงชิ้นต่อไป อันนี้เป็นสิ่งที่เราพกในกระเป๋าแบบต้องพกเลย เพราะว่าหนึ่งคือเราเป็นคนที่เป็นโรคภูมิแพ้ แบบเป็นคนที่แพ้ง่ายมากๆ
เจอฝุ่นเจออะไรหรือแม้กระทั่งอากาศเปลี่ยนแปลงฝนใกล้จะตก
นี่คือเราก็จะเริ่มคัดจมูกแล้วก็รู้สึกคันตา เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะพกเอาไว้เนี่ยก็คือเป็นยาหยอดตา อันนี้เนี่ยจะเป็นยาหยอดตาแบบแก้แพ้นะคะ คือเราจะใช้ตัวเนี้ยเวลาที่เรารู้สึกว่าแบบตาเริ่มแบบเริ่มคันตา ตาเริ่มแดงอะไรเงี้ยเราก็จะแบบมีตัวเนี้ยพกติดกระเป๋าเอาไว้ เพราะเรารู้สึกว่าแบบมันอุ่นใจกับเรามากกว่าอะไรเงี้ยเนี่ยแหละค่ะคนเป็นโรคภูมิแพ้มันก็จะอะไรประมาณนี้แหละค่ะชีวิตมันก็จะลำบากนิดนึงนะคะ อีกอย่างหนึ่งยางรัดผม เราเป็นคนติดการรัดผมมากมากไม่รู้ทำไมเรารู้สึกว่าแบบบางทีเวลาเรานั่งกินข้าวหรืออะไรเงี้ยมันก็ต้องมียางรัดผมป่ะมันจะได้ไม่แบบรู้สึกว่าแบบเหนียวคอหรือใดๆอะไรเงี้ยอันนี้จะเป็นแบบเกลียวๆนะคะแล้วเป็นแบบใสๆนะคะแต่รัดตัวเนี้ยก็คือนางก็คือไม่กินผมแล้วก็แบบไม่ได้รู้สึกแบบปวดหัวอะไรอย่างเงี้ยก็คือต้องมีน้องเอาไว้นะคะอ่ะต่อไปนะคะตัวนี้จะเป็นแป้งค่ะแป้งที่เราจะพกไปนะคะตัวนี้นะคะจะเป็นจองแซมูน Skin Noodle Pack นะคะเราใช้สี Clear Light ค่ะของจองแซมูนนี่ก็คือแบบตลับนางก็บางอยู่อะไรเงี้ยและเขามีแปรงมาให้อยู่แล้วอะไรเงี้ยแปรงก็คือปัดได้ดีเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็ที่สำคัญเลยคือตัวเนื้อแป้งเวลาที่เราปัดแล้วอ่ะมันคุมมันได้ดีมากคือใช้ระหว่างวันก็คือแบบก็เลิศอ่ะเห็นปะ คุมมันได้ดีและที่สำคัญก็คือเหมือนเขาไม่ทำให้ตัวผลิตภัณฑ์ที่เราอยู่ที่หน้าของเราเนี่ยค่ะมันเป็นคราบเราก็เลยรู้สึกว่าเราชอบพกตัวนี้แล้วอย่างนึงคือเราไม่ต้องพกแปรงแล้วอะคือเขามีแปรงมาให้ในตลับเลยก็คือม้วนเดียวจบอ่ะละค่ะคือตอนเนี้ยตรงเนี้ยหมดแล้วแต่เรามีสิ่งที่แอบซ่อนอยู่ในนี้แอบซ่อนอยู่ในซิปนี่ก็คือลิปจ้ะฉันเป็นคนพกลิปเยอะมากดูสิไม่ใช่แค่ลิปด้วยไปทีละตัวแล้วกันตัวแรกเลยนะคะคอนซีลเลอร์จ้ะคอนซีลเลอร์แบบจิ๋วแบบจิ๋วหลิวแบบพกพาได้ง่ายอันนี้ก็คือ Nars Radiant Creamy Concealer นะคะเราใช้สีคัสตาร์ดนะคะเราอ่ะสั่งซื้อมาจากใน Shopee อ่ะมันเป็นไซส์แบบไซส์มินิอ่ะ มินิจริงๆ แล้วพกได้ง่ายมากคือแบบเล็กเล็กเล็กเหมือนลิปสติกอะเอาง่ายๆเล็กแบบเหมือนลิปสติกก็คือไม่ได้หนักกระเป๋าด้วยแล้วพกได้ง่ายมาก อันนี้เราก็พกเอาไว้ในกรณีฉุกเฉินนะคะ เพราะเรารู้สึกว่ามันต้องมีมาค่ะในหมวดหมู่ของลิปสติกที่เราพกนะคะ ซึ่งตัวที่เราชอบพกเอาตัวนี้ก่อนละกันแบรนด์เดียวกันนะคะนี่ก็คือ MAC นะคะ MAC ตัวนี้เลยค่ะ2ตัวนี้ ตัวนี้ที่เราพกนะคะเป็นรุ่น Powder Kiss Liquid Lip Color นั่นเองนะคะ 2 ตัวนี้นะคะ ก็จะมี 2 สีด้วยกันนะคะ ก็จะมีสี Pink Roses แล้วก็มี Fashion Sweetie นะคะ อันนี้เป็นสีชมพูที่แบบมันเป็นชมพูที่สวยอะสวยแบบชมพูตุ่นตุ่นอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยชมพูตุ่นตุ่นทาได้กับทุกลุคในวันที่แบบต้องการแบบลุคสุภาพอะไรอย่างเงี้ยแล้วเกลี่ยง่ายพอ blend ออกมาแล้วก็จะแบบ เนี่ย สีสวย วันไหนที่เราอยากจะได้ลุคแบบหวานหวานแต่ก็อยากได้แบบปากยังมีความสีตุ่นๆอยู่อะไรเงี้ยชมพูตุ่นนี่คือตอบโจทย์มาก แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือตัวนี้เลย อันนี้สี Fashion Sweetie นะคะ มันจะเป็นสีแบบสีแดงอะสีแดงแบบเนี้ย สีเนี้ยเราจะทาแบบข้างในปาก ให้ปากมันดูสุขภาพดี ให้ปากมันดูมีมิติอะไรอย่างเงี้ยสอง combination เนี้ยคือเป็น combination ที่แบบดีมากคือดีแบบ ดีแบบดีมากเลยจริงๆ ทีนี้มาสีโทนส้มบ้างดีกว่า โทนส้มที่เราใช้นะคะ ก็จะเป็น favorite ของเราแหละก็คือของ 4U2 นะคะ ตัวนี้เลย Touch My Lip นะคะ สีนี้เนี่ยคือสี 07 Keeping Sober นั่นเองนะคะ มันจะเป็นสีแบบสีส้ม ส้มตุ่นตุ่นที่แบบทาได้กับทุกสีผิวแล้วเนื้อก็คือแบบเนี่ยดูเนื้อสีนี้สิ แล้วเกลี่ยง่ายเนื้อแบบนุ่มมากแต่พอเกลี่ยออกมาแล้วก็จะเป็นอย่างเงี้ย ถ้าทาแบบเบาๆ ก็จะดูเป็นส้มที่แบบโอ้สดใสแบบสดใสน่ารักอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดทาให้เข้มขึ้นมาหน่อย ก็จะดูแบบดูเปรี้ยวขึ้นมานิดนึงอะไรเงี้ยแล้วอีกตัวหนึ่งที่ถ้าวันไหนเป็นวันที่สบายๆไม่ได้แต่งหน้าใช้คำนี้นะไม่ได้แต่งหน้า
เราต้องออกจากบ้านแล้วแบบอยากให้แบบสีปากแบบมีสีนิดนึงแล้วก็แบบยังให้ความชุ่มชื้นอยู่อะไรอย่างเงี้ย
จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ 4U2 Lip Gram มันเองนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็น volume ที่ 2 นะคะ สีที่เราใช้จะเป็นสีที่ชื่อว่า Happy Wife yeah Happy Wife Happy Life สีมันจะเป็นแบบ อธิบายไม่ถูกอะ งงปะสีมันจะดูชมพูหรือจะดูส้มหรือคือง่ายๆมันเป็นสีพีชอะจบทั้งชมพูทั้งส้มเนี่ย สีพีชพีชเนี่ยเห็นปะเดี๋ยวทาให้ดู มันก็จะเป็นแบบให้ความชุ่มชื้นแล้วก็มีความ shine อยู่อะเนี่ยดูสีดิ เห็นปะ สีคือแบบคือเป็นสีปากที่เป็นสีปากที่สวยอ่ะเป็นสีปากที่สวยแบบตัวเดียวก็ทาอยู่เลยอ่ะคือจะแต่งหน้าไม่แต่งหน้าก็ทาได้เหมือนกันอะไรเงี้ยแบบจะแต่งหน้าเบาๆง่ายๆสบายๆก็ทาได้คือแบบสวยจบเอาละค่ะทุกคนนะคะและนี่นะคะก็คือของในกระเป๋าเราทั้งหมดเลยนะคะก็คือเรียกได้ว่าถึงน้องจะใบเล็กแต่น้องก็พกได้เยอะอยู่เหมือนกันเด้อก็ของก็ไม่ได้น้อยๆนะคะถ้าเกิดใครนะคะที่อยากจะดูว่าเอ้ยกระเป๋าใหญ่ที่เราบอกว่าแบบเราจะพกในรถอะไรเงี้ยมีอะไรบ้างก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะคะและก่อนที่ทุกคนจะกดปิดคลิปนี้นะคะอย่าเพิ่งไปไหนนะคะกด subscribe ให้หน่อยกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะแล้วถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย